หากเอ่ยถึงลอนดอนประเทศอังกฤษ เชื่อว่าสิ่งแรกที่หลายๆคนนึกถึง น่าจะต้องมีหอนาฬิกาบิ๊กเบนอยู่ในนั้นด้วย และใช่ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่palanla กำลังจะพาไปชมกันในวันนี้ คือหอนาฬิกาบิ๊กเบน แลนด์มาร์คสำคัญแห่งลอนดอน ที่มีชื่อเสียงก้องโลก และเป็นสมบัติล้ำค่าของประเทศอังกฤษมานานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปี บิ๊กเบน หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่า มหาระฆังแห่งหอคอยอลิซาเบธ เป็นหอนาฬิกาประจำพระราชวังเวสต์มินสเตอร์ ซึ่งในปัจจุบันใช้เป็นรัฐสภาของสหราชอาณาจักร ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของพระราชวังค่ะ หอนาฬิกาความสูง เก้าสิบหกจุดสามศูนย์ เมตร ที่ตั้งตระหง่านใจกลางกรุงลอนดอน โดดเด่นด้วยหน้าปัดนาฬิกาขนาดใหญ่ งานแกะสลักหินวิจิตร และยอดแหลมสีทองแห่งนี้ ได้ชื่อว่าเป็นนาฬิกาบอกเวลาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตามจริงแล้ว บิ๊กเบนไม่ได้เป็นชื่อของหอนาฬิกาหรอกนะคะ ทว่าเป็นชื่อเล่นของระฆังใบใหญ่ที่สุดจากจำนวน ห้า ใบในหอนาฬิกา โดยมีน้ำหนักมากถึง สิบสาม ตันเลยทีเดียว แขวนอยู่บริเวณช่องลมเหนือหน้าปัดนาฬิกาค่ะ เชื่อกันว่า บิ๊กเบนถูกเรียกตามเซอร์เบนจามินฮอลล์ ผู้ควบคุมการติดตั้งมหาระฆังในขณะนั้นนั่นเอง ตัวนาฬิกาเป็นผลงานการออกแบบโดยเซอร์เอ็ดมันด์เบคเกตเดนิสัน ซึ่งใช้เวลาในการก่อสร้างถึง สิบสาม ปี จึงแล้วเสร็จในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า โดยหน้าปัดนาฬิกานั้นสามารถบอกเวลาได้ทั้งสี่ด้าน นอกจากนี้ยังประกอบด้วยระฆังตีบอกเวลา ห้า ใบ โดยมีระฆังหนึ่งใบที่ทำหน้าที่ตีบอกเวลา ส่วนอีกสี่ใบนั้นรับบทตีเพื่อให้เกิดความไพเราะเท่านั้นค่ะ ซึ่งนอกจากบิ๊กเบนจะทำหน้าที่บอกเวลาแก่ชาวลอนดอนแล้ว นาฬิกาเรือนใหญ่หลังนี้ยังเป็นเครื่องบอกเวลามาตรฐานของหอดูดาวเมืองกรีนิช ผ่านสถานีวิทยุ บี บี ซี ที่จะถ่ายทอดสดเสียงตีบอกเวลาให้ได้ยินกันทั่วโลกอีกด้วยค่ะ บิ๊กเบนเริ่มตีเสียงก้องกังวานให้ชาวกรุงลอนดอนได้ยินเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งนับจากวันนั้นจนถึงปัจจุบัน ก็ถือว่าเป็นเวลามากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปีมาแล้วค่ะ ในส่วนของหอคอยมีสถาปนิกผู้ออกแบบคือชาลแบร์รี่และออกัสตัสพิวจิน เป็นสถาปัตยกรรมแบบฟื้นฟูกอธิกที่คลาสสิกงามสง่า ก่อสร้างด้วยอิฐและหินปูน เรียกว่าถูกสร้างขึ้นด้วยมาตรฐานสูงสุด โดยใช้ช่างฝีมือที่ดีที่สุด และวัสดุที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ในยุคนั้นเลยล่ะค่ะ หอคอยเริ่มสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม ตรงกับรัชสมัยพระเจ้าวิลเลียมที่สี่ และสร้างแล้วเสร็จในรัชสมัยสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย ในเวลาต่อมาช่วงเดือนมิถุนายนปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง หอนาฬิกาบิ๊กเบนก็ได้ถูกตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่า หออลิซาเบธ เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง เนื่องในวโรกาสครองราชย์ครบ หกสิบ ปี แต่คนทั่วไปก็ยังเรียกหอนาฬิกาแห่งนี้ว่า บิ๊กเบนด้วยความคุ้นชินมาอย่างยาวนานค่ะ บิ๊กเบนเพิ่งผ่านการบูรณะครั้งสำคัญที่สุดมาเมื่อไม่นาน โดยก่อนหน้านี้หน้าปัดที่เป็นกระจกแตกเสียหาย และโครงสร้างของหอนาฬิกาก็ทรุดโทรมตามกาลเวลา ทำให้บอกเวลาคลาดเคลื่อน ทางการอังกฤษจึงจำเป็นต้องปิดซ่อมแซมมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด และเพิ่งแล้วเสร็จในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี้เองค่ะ นอกจากความอลังการที่เผยให้เราได้เห็นในระยะใกล้แล้ว ว่ากันว่ามุมที่สวยที่สุดของหอนาฬิกาบิ๊กเบนนั้น ต้องมองจากฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเทมส์ หรือขณะที่เดินเล่นบนสะพานเวสต์มินสเตอร์ เพื่อไปชมอาคารรัฐสภา จึงจะถือว่าได้มาถึงลอนดอนแล้วอย่างแท้จริงค่ะ หากมีโอกาสไปเที่ยวลอนดอน อย่าลืมไปละเลียดชมความงามของบิ๊กเบน ริมฝั่งแม่น้ำเทมส์ และเดินเล่นบนสะพานเวสต์มินสเตอร์ เพื่อพิสูจน์คำกล่าวนี้ดูกันสักครั้งนะคะ ว่าเกินจริงหรือไม่ประการใด ติดตามผลงานของ palanla ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ